ดวงของคุณในช่วงเร็วๆนี้เป็นอย่างไรบ้างตั้งจิตอธิษฐานพี่หมอจะเลือกไพ่3ใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะไพ่จะดึงดูดใจคุณเจ้าของดวงเท่านั้นจะแวะดูจะหยุดดูอดไม่ไหวทนไม่ไหวต้องดูนะคะอ่ะพลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะ ไพ่ขึ้นไพ่ The Devil นะใครที่หนักเหนื่อยใจมีปัญหาเรื่องการเงินดวงชะตาของคุณนะคะช่วงนี้ไพ่ Devil หมายถึง ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นรูปลักษณ์ของปีศาจหน่อยก็มีองค์ปู่พญานาคท้าวเวสสุวรรณเนาะพญานาคก็เป็นรูปลักษณ์ของงูท้าวเวสสุวรรณก็เป็นรูปยักษ์ของเป็นรูปของยักษ์นะคะอย่างเงี้ยนะคะก็ไหว้แล้วจะดีอย่างพระราหูก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นแปลว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมาก็ติดติดขัดขัดการเงินก็มีเรื่องให้หนักอกหนักใจนะคะช่วงนี้ก็อาจจะต้องขอพรจากสิ่งที่พี่หมอบอกท้าวเวสสุวรรณองค์ปู่พญานาคพระราหูจะดีสำหรับคุณนะคะอ่ะมาดูใบที่2ว้าวดวงกำลังจะโชคดีแล้วนะจากที่เหนื่อยหนักแย่มานานนับจากนี้ไปจะดีดวงจะพลิกผันนะจากการเงินคล่องมือมีโชคลาภก้อนใหญ่ถูกรางวัลใหญ่ๆมีโชคใหญ่ๆเข้ามาสำหรับคุณนะคะหรือคุณอาจจะได้หยิบจับเงินหลักแสนเงินหลักล้านเงินหลัก10 ล้านเลยทีเดียวนะคะเข้ามาได้เงินแบบไม่คาดฝันหรือบางทีก็ได้เงินจากที่แบบมันไม่คิดจะได้แต่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาอย่างแบบถูกรางวัลใหญ่ๆอย่างเงินจากมรดกเงินจากแฟนหรืออะไรก็ได้จะเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาได้แบบไม่คาดฝันไม่คิดว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็2เหรียญว้าวแปลว่านับจากนี้ไปชีวิตของคุณทางการเงินของคุณจะดีขึ้นจากที่ผ่านมาผ่านวิกฤตช่วงที่แย่พอหลังจากนี้เหมือนแบบเป็นช่วงที่จะต้องติดลมบนละเป็นช่วงที่จะได้ใช้จ่ายสุขสบายมีเงินเข้ามามีการลงทุนที่ดีมีผลกำไรที่ดีเข้ามาการเงินแบบงอกเงยดวงชะตาของคุณเหมือนดวงอู้ฟู่ดวงดีขึ้นเรื่องการเงินก็แล้วกันนะครับนี่เป็นดวงชะตาสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็รับพลังงานดีๆนะคะแล้วก็รับความโชคดีนี้ไปเพราะว่าคุณหยุดดูแล้วผ่านดูนี่คือโชคชะตาของคุณที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเร็วๆนี้ค่ะ